พยานบุคคลต่างๆนะครับ ซึ่งเราได้ดำเนินการอยู่ฮะ ก็มีความคืบหน้านะมี พยานเพิ่มเติมบางคนนะแต่ยังชี้ชัดไม่ได้นะครับ ต้องสรุปผู้นี้อีกครั้งหนึ่ง
พยานคือพยานในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับก็มีพยานที่ขับรถตามว่าเห็นเป็นรถ ยานพาหนะของคนร้ายฮะ
ซึ่งตรงกับข่าวที่ออกไปไหมครับ
ก็ค่อนข้างจะตรงกันครับที่ข่าวครับ คือการทำงานเราแบ่งเป็นทีมงาน ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะก็ได้ให้ทาง ผู้บังคับการนะครับของนะครับกองบังคับการตำรวจนครบาล3นะครับ รับผิดชอบในเรื่องนะครับ เรื่องพยานบุคคลนะครับ เรื่อง พยานหลักฐานในส่วนที่ทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ พนักงานสอบสวนเนี่ยเช่นลูกกระสุนปืนอะไรพวกนี้พยานที่เกิดเหตุนะ ภาพถ่ายคนร้ายถ้ามีนะมีภาพถ่ายจาก อาจจะมีจากกล้องวงจรปิดของกทมอะไรเงี้ยครับ เราก็จะรับผิดชอบในส่วนนั้นครับ คนร้ายนี่เรามองเห็นนะเห็นลักษณะท่าทางนะแต่ยังต้องทำภาพให้ชัดเจน นะครับ วันนี้คงมีสอบเพิ่มเติมบางพยานบางคนนะแต่คงไม่ใช่คนในครอบครัวครับ อันนี้ขอเก็บไว้ก่อนนะประเด็นเราก็มองเรื่อง ทั่วไปเรื่องครอบครัวที่เราตกเป็นข่าวนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ยัง ไม่อยากจะชี้ชัดไปว่าอาจจะเสียหายต่อครอบครัวเขา แต่ถ้าเป็นข่าวที่ว่า ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องครอบครัว อาจเป็นความขัดแย้งเรื่องวิวาทในครอบครัวเรื่องอะไรฮะแต่ขณะเดียวเราก็ไม่ได้ทิ้งประเด็นอื่นด้วย จริงๆในคดีทั่วไปเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีนะครับก็มีเรื่องครอบครัวชู้สาว เรื่องการพนันยาเสพติด เรื่องหักหลังนะครับ เรื่องโกรธแค้นกันส่วนตัวเราวิวาทนะก็อยู่ในประเด็นนี้แต่เราจะเน้นที่ครอบครัวไว้ก่อนนะเพราะเป็นมูลเหตุจากของเดิมเพราะว่าจะมีการประชุมรวมพรุ่งนี้แล้วก็จะมีทางศูนย์สืบของกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ ก็จะเป็นคนที่รวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกำชับว่าต้องจับกุมตัวคนร้ายให้ได้ครับโดยเร็วครับผมท่านบอกว่าโดยเร็วครับผมซึ่งอันนี้ครับซึ่งเราต้องโดยสัญชาตญาณตำรวจอ่ะมีคดีเกิดขึ้นแล้วต้องเร่งจับกุมให้ได้ครับ
ก็คงบอกว่า จะดูแลลูกให้ดีที่สุดโดยที่พี่ไม่ต้องกังวล เขาห่วงน้องชมมากแล้วก็ห่วงน้องปลกแล้วก็ห่วงตัวดิฉัน ไม่อยากให้มีใครมารังแก ก็จริงๆถ้ามัน คือเราช่วงหลังเรามีเรื่องของประเด็นในการขัดแย้งมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็คงไม่แปลกที่จะมีคนสงสัย ค่ะ ก็ตำรวจก็ต้องค้นหาสาเหตุในทุกทางนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้อง อธิบายตำรวจได้ว่าอะไรเป็นอะไรมากกว่า ค่ะให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมต่างๆ คือพี่เอ็กซ์ไม่เคยเล่าอะไร ให้ฟังอย่างชัดเจนนะคะเคยแต่บอกว่า พี่มีศัตรู เพราะฉะนั้นในช่วงที่พี่เอ็กซ์เนี่ยอยู่ในเรือนจำ ดิฉันก็ต้องดูแลตัวเองโดยการที่ หาคนมาช่วยดูแลลูก หรือหาบอดี้การ์ดนั่นเองนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่มีการ์ดอยู่รอบตัวไม่ได้เพื่อป้องกันไม่ให้พี่เอ็กซ์มาหาดิฉันแต่เป็นการป้องกันไม่ให้มีคนอื่นมาทำร้ายดิฉันและลูกมากกว่า ค่ะ ก็เจอกันทุกวันค่ะ ก็จริงๆ ตอนเช้าเนี่ย หลังจากที่ไปส่งลูกดิฉันก็แวะไปหาเขา เพราะฉะนั้นก็จริงๆแล้วมันควรจะอาทิตย์เนี้ยจริงๆเราควรจะเป็นอาทิตย์ที่เรา น่าจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันแล้วอะค่ะเพราะว่าบ้านที่ตกแต่งไว้มันก็ เสร็จแล้ว มันควรจะต้องเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่เป็นอย่างนี้ ค่ะ
คือเรารู้นิสัยพี่เอ็กซ์อยู่แล้วว่ามันเป็นไง
ครับ
แต่ขอ ความคิดเห็นพี่นิดนึง
ครับ
เรื่องที่ตำรวจบีบประเด็นเข้ามา
ครับ
พี่คิดยังไงเหลือสองประเด็น พระเครื่องกับความขัดแย้ง
คืออันนี้ต้องไปก้าวล่วงการทำงานของเจ้าหน้าที่ไม่ได้แต่ที่ผมดูจากเหตุการณ์นะ ว่า จริงๆแล้วการ ยิง คุณจักรกฤษณ์เอ็กซ์เนี่ย มันต้องเป็นคนเก่งพอสมควรมีการฝึกมาผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะฮะว่าถ้าเราไปด้วยกันเนี่ยมือปืน
ครับ
จะยิง เอ็กซ์ได้เนี่ยมันต้องเอี้ยวตัวถ้านั่งอยู่บนรถนะผมขออนุญาตแต่งท่านะต้องเอี้ยวตัวเพราะเอี้ยวตัวคุณจะยกเองได้ยังไงแล้วถ้ามุมวิถีเนี่ยมันต้องโดนคนนั่งมากกว่าด้วย ใช่ไหมเพราะมันยิงด้วยความเร็ว รีบยิงแต่ทีนี้ทำไมไม่โดนคนนั่งทั้งที่ว่าถ้าเราเอี้ยวตัว ขนาดไหนเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า เก่งมากฮะต้องมี ฝึก พอสมควรส่วนเรื่องคดีอะไรนะผม
แสดงว่ามือปืนมืออาชีพขนาดนี้คนที่ว่าจ้างหรือคนที่บงการก็ต้องระดับหนึ่งเลย
ยังไม่ทราบ อันนี้ของ ไม่ทราบนะแต่รู้ว่าเขาเก่ง นะฮะ
10 ปีในวงการพระเครื่องพี่ว่าพี่เอ็กซ์เก่งไหมหรืออะไรยังไง
คือวงการพระเครื่องผมรับรองว่าเอ็กเก่งเพราะว่าเอ็กเป็นคนนิสัยเขานะที่ผมสัมผัสมาเขาเป็นคนรักอะไรเขาจะศึกษาเขาจะศึกษาจริงประเภทว่า ไม่หลับไม่นอนเลยจะศึกษาให้รู้ผมยกตัวอย่างยิงปืนเนี่ยคือคุณพ่อเขาสอนเข้ามาอย่างเงี้ย2 ปืน3 ปืนแต่เขาสามารถศึกษาเนี่ยเราสามารถทำอะไร record ไปถึง5 ปืนคือเขาเป็นคนทำอะไรทำจริงศึกษาเพราะฉะนั้น พระเครื่องผมว่าเขาก็เก่งในระดับหนึ่งนะฮะครับ
ไม่มีทางที่คุณเอ็กซ์จะมีปัญหากับวงการพระเครื่อง
พระเครื่องที่ผมทราบมาคือเขาเล่าให้ฟังนะคือเวลาการซื้อขายเนี่ยแบบคนมีเงิน100
ไม่มีทาง
ล้านเนี่ยจะซื้อพระสักองค์หนึ่งราคา10-20 ล้านเนี่ยเขาต้องหาคนที่สนิทกันมาซื้อนะโลกที่เขาประกันกันเขาเคยคุยผมนะก็คือว่าแท้หรือไม่แท้นั่นเองถ้าแท้ถ้าไม่แท้เขาคืนแต่สวยไม่สวยอันนั้นไม่เกี่ยวเนี่ยก็คือถ้าเป็นพระเกเขาหลอกกันไม่ได้ครับเพราะวงการแคบเขาเคยคุยผมนะคือหมายถึงว่าถ้าแพงสมมติว่าถ้าเกิดเก๊คืนเลยเขาบอกงี้ใช่ไหม
หลอกกันไม่ได้ ก็ตรงไปตรงมาอยู่แล้วครับ
ตรงไปตรง